สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ย เอาผ้าออกจากหน้าน่ะ <laughs> ตอนนี้เนาะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้พามาเบิงสวนนั่นหมักทั่วพุ่มนะจ้านั่นข้างหลังอะ สวนหมักทั่วพุ่มกับอัน ทัดไป หลังพูนก็เป็นแตงโมทัดไปเป็นหมักอื้ออยู่ไกลๆพูนสวนหมักอื้อ ความสุขของชาวสวนเนี่ยมื้อเช้าจ้า 9:30ตอนเนี้ย ท้องฟ้าก็สวยสวยนะ ท้องฟ้าก็สีฟ้าสวย ต้นหมักแตงโมกับ พามาเบิ่งสวนแตงโมกับสวนนี่ค่ะ นี่บักทั่วพุ่มกับ แตงโมข้าวโพดกับปลูก ข้าวโพดเนี่ย บ่รู้ว่าจะรอดหรือบ่รอดเพราะว่า แมงบงหลายหลาย แมงบงมาลงเพิ่นน่ะ ต้องค่อยมาจอบ ต้องค่อยมาจอบนี่เห็นไหม นี่คือแมงบงมาแทะเลยเนี่ย ต้องค่อยมาจอบเพิ่นถ้าบ่จอบเรียบร้อยแอบกินเป็นปุ่มเป็นปุ่ม10 โต20 โต นี่พามาชมสวนจ้าบรรยากาศทุ่งนานะคะ ผ่านไปอีก ก็จะได้เห็นความสวยงาม ประมาณนี้ค่ะเนี่ย งามบ่พี่น้องสวนบักทั่วพุ่ม ปลูกไว้กำลังจะงามแล้ว แต่ยังไม่ได้ออกดอกเลย ยังไม่มีดอกเลยนะคะ มีแต่ใบนะคะ ยังไม่มีดอกเลย มิกกี้เก็บตัวบุ้งออกจากต้นข้าวโพด สุดยอดเลย มันมาแอบขโมยกินเนี่ย มึงใบมันนี่ ต้องเก็บออกไม่เก็บไม่ได้ นี่จะมาไข่ไว้ มีอีกไหมล่ะ ทั่วพุ่มกำลังงามจ้านี่ทั่วพุ่ม ทั่วพุ่มกำลังงาม ถ้าจากทั่วพุ่มไปกะ แตงโม แตงโมกำลังเท้ายอด นี่ เท้ายอดซื่อๆ <laughs> ยังบ่มีดอกดอกหอแต่เป็นยอด แตงโมหอแต่เป็นยอด เป็นยอด กำลังก้าวยอด มาเดินดู โอ้ทางนั้นบักอัน ฟักทอง อันนี้บักแตงโมนะคะ แตงโม นี่ แตงโม ศัตรูเขาก็คือนี่แมลงเต่าทองนี่ มาแกะแกะแกะใบลายหมดเลย แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตใหญ่ใหญ่ <laughs> ยังไม่มีลูกนี่ฟักทอง ฟักทองนี่ไม่ได้ให้น้ำเลยนะ ปลูกแบบแห้งๆเลย นี่ ฟักทอง ลูกเมียน้อย <laughs> ไม่ได้ให้น้ำ กำลังมียอดแล้วเนาะ กำลังแตกยอดแล้วฟักทอง อันนี้แตงไทย แตงไทยต้นตีดหนึ่ง ฟักทอง ฟักทองเขียวๆ ฝั่งนี้แตงไทยขึ้นมาย้อมมาเยี่ยม นี่ไม่ได้ให้น้ำอันนี้ให้น้ำ แตงโมกับ แตงโมกับไอ้ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มโอ้นี่แตงไทยตรงนี้ก็งามอยู่เนาะ แตงไทยต้นนี้ งามอยู่ นั่นถั่วพุ่มกับ อันนี้แตงโมนั่นถั่วพุ่ม นี่ถั่วพุ่ม มันจะ กำลังตกแตกยอดไอ้แตกดอกเนี่ยเนาะเนี่ยใช่ไหม นี่กำลังจะเป็นช่อดอก ใช่หรือเปล่า กำลังจะเป็นช่อดอกใช่หรือเปล่า ใช่ใช่ เป็นช่อดอกแล้ว เดี๋ยวพามาดู ความคืบหน้าตอนเป็นดอกอีกทีนะคะ นี่ มากค่ะ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ช่วงนี้ประดีว่าใครได้ออกคลิป อันโหลดได้บ่ผ่านไหมจะเป็นยัง โหลดได้บ่ใครผ่านโหลดสองมือกับบ่ผ่าน9 นาที8 นาที ก็เลยบ่ใครได้ออกคลิป คลิปก็เลยออกน้อย ค่ะขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็น กำลังใจด้วยเด้อ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าจะพามาดูตอนที่ถั่วเป็นอันนี้เนาะนี่กำลังออกช่อดอก เนี่ยกำลังออกช่อดอก อันนี้ก็ขุดร่องเอารถขุดร่องแล้วก็เอาเมล็ดลง แล้วก็ปล่อยน้ำใส่เอาเฟืองมากบ <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ